สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กอีกแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูราดหน้าครับราดหน้าทะเลราดหน้า seafood นั่นเอง นี่นะครับ อ่ามีปลาหมึกกับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เส้นใหญ่ครับเส้นราดหน้า นะครับ ผักวันนี้จะมี คะน้าข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทนะครับ อืม เอาเครื่องปรุงก็ เต้าเจี้ยวน้ำตาลนิดนึงซอสหอย อ่าซอสปรุงรสกระเทียม แล้วก็จะมีแป้งนะครับเพื่อนๆจะใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้วันนี้จะใช้แป้งข้าวโพดนะครับละลายน้ำไว้นะฮะเอาไว้ทำให้อ่าราดหน้ามันข้น แล้วก็มีซีอิ๊วดำ ต้องใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับสำหรับผัดเส้น นิดหน่อย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเดี๋ยวโจ๊กจะทำการผัดเส้นก่อนนะครับ นี่นะครับกระทะร้อนแล้วก็น้ำมันนะครับนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะ คั่วกระเทียมให้หอมอย่างเดียว นะครับ เสร็จแล้วก็กระเทียมนะครับ ที่เรา ทุบเอาไว้ นิดหน่อยนะครับลงไปคั่วให้น้ำมันหอมอย่างเดียวนะครับ จังหวะนี้ก็เขี่ยเขี่ยน้ำมันให้มันไปรอบๆกระทะนิดนึงครับ นี่นะฮะ เพื่อนเห็นกันไหมครับผม หลังจากที่กระเทียมเหลืองแล้วนะครับโจ๊กจะเอากระเทียมออก เราจะเอาแค่น้ำมันที่มีกลิ่นของกระเทียมนะครับ นี่นะฮะ ใช้แค่น้ำมันที่มีกลิ่นของกระเทียมนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ แต่กระทะต้องร้อนนะครับเอาเส้นลงไปผัด ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ถ้าใช้กระทะเหล็กมันจะค่อนข้างมีกลิ่นหอมของกระทะเวลาที่ เขาผัดไปโดนความร้อนของกระทะนะครับเส้นนะฮะ ก็ผัด ตอนที่เราใส่ซีอิ๊วดำไปแล้วนะครับเร่งไฟนิดนึงให้มันมีความหอมของของของเส้นที่ที่เหมือนเขาไปไหม้เกรียมติดกับกระทะนิดนึงนะครับ มันทำให้หอมฮะ โอเคเราก็ได้เส้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ตักเส้นพักเอาไว้นะครับ ฝากพี่โดเรมอนไว้ก่อน นะครับเสร็จแล้วอ่ามันจะมีน้ำมันที่ยังคากระทะอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็จะใช้กระเทียมที่เรา เจียวไปเมื่อกี้ครับ ลงมาผัดอีกนิดนึงตามด้วย ผักคะน้าครับ แล้วก็ ข้าวโพดอ่อน แครอท ผัดเคลือบกับกระทะที่ร้อนๆอยู่นะฮะ นี่นะครับ มันจะได้ความหอม เสร็จแล้วก็ เติมน้ำเปล่าครับ เติมแค่ประมาณพอๆกับท่วมผักนะฮะ เราก็เร่งไฟแรงครับให้มันเดือด จนผักใกล้สุก ตรงนี้คงต้องรอสักครู่นึงครับ ครับผมเพื่อนๆพอเดือดนะครับโจ๊กจะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวเค็มเอาแค่พอมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวให้นะน้ำมันหอยครับโทษที น้ำมันหอยนะครับแล้วตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลเล็กน้อย เนื่องจากโจ๊กทานราดหน้าติดหวานนิดนึงแหละ นี่นะครับแล้วเราก็จะเร่งไฟแรง หลังจากที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเริ่มมีกลิ่นหอมของพวกซอสต่างๆแล้วก็เต้าเจี้ยวขึ้นมานะครับหลังจากเดือดอีกรอบนึงนะครับโจ๊กจะใส่อาหารทะเลที่เราเตรียมเอาไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ พลิกประมาณสักสองสามทีนะครับพอมาเริ่มสลด ก็ ใส่แป้ง เนื่องจากว่าเดี๋ยวถ้ามันสุกเกินไปเนี่ยมันจะไม่อร่อย นี่นะฮะ อาพอเริ่มสุกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องระอุอีกนิดนึงหลังจากที่เราใส่แป้งลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ กุ้งปลาหมึกสุกละก็ เป็นแป้งนะครับใส่แล้วก็รีบคนฮะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเหนียวเป็นก้อน แล้วก็ไฟแรงๆ แป้งก็โจ๊กใช้ประมาณช้อนหนึ่งอะครับ นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายมันคือเราต้องคนเพื่อไม่ให้มันจับตัวมากนะครับเพราะถ้าเรายังคนแล้วมันไม่ละลาย จนเราเช็คดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเราใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะ เกาะเป็นก้อนเกินไปครับไม่น่าทาน โอเค นี่ครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเริ่มคนแล้วเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเสร็จละ เดี๋ยวเรามาตักราดใส่จานกันดีกว่าครับผม โอเคครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเส้นที่เราผัดไปเมื่อกี้ เราก็ตักน้ำราดลงไปเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จครับเพื่อนๆสามารถทานได้แล้ว เพื่อนเห็นกันไหมอ่ะเดี๋ยวโจ๊กปรับโฟกัสนิดนึงกล้องมันโฟกัสไม่ได้ อ่าประมาณนี้ครับ ก็เสร็จไปแล้วครับง่ายๆเรียบร้อยเลยราดหน้า ทะเลหรือราดหน้า seafood นั่นเอง เพื่อนๆลองไปทำทานดูครับ ผมว่ามันก็อร่อยดีนะหอมๆกรุบๆดี อ่ายังไงเดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูครับผม ยังไงนี้ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามช่อง ของโจ๊กช่องทำอาหารง่ายๆแบบนี้ยังไงอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับจะได้มีเมนูง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆได้อีกแล้วเดี๋ยวเจอกันในวันถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ